สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับว้าววันนี้ผมอยู่กับบอนที่เป็นโอ้โหบอนบอนไทยที่แบบใหญ่มากนะครับตอนนี้มีชื่อว่ามิ่งมงคลนะครับนี่สวยไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวนี่ตอนแล้วก็ตอนนี้เขามีดอกแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะ เตรียมผสมเกสรเขาอีกไม่กี่วันแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไม้ที่เป็น เกสรของไทยๆผสมเข้าไปเพราะว่าเขาเป็นทรงใบที่สวยงามนะครับนี่ใหญ่มากเนาะนี่กระดูกดำก้านดำนะครับเป็นบอนที่โหปีที่แล้วนี่ตามเก็บกันน่าดูเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับตอนนี้มิ่งมงคลที่สวนเราก็กำลังทำจำนวนอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะมีจำนวนแบ่งแล้วแต่ว่าต้นนี้เป็นต้นนี่โอ้โหอายุประมาณเป็นปีๆเลยนะครับนี่สวยเนาะเป็นพุ่มสวยมากเลยนะครับนี่ใครที่ชอบสะสมบอนไทยนะครับแล้วก็ชื่อที่เป็นมงคลนะครับนี่แนะนำเลยนะครับมิ่งมงคลนะครับเป็นบอนที่สวยมากๆยิ่งโตยิ่งสวยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเอ่อเราดูแลเขาดีๆนะครับเขาก็จะให้ฟอร์มที่แบบค่อนข้างสวยเนี่ยเป็นพร้อมประกวดเลยนะนี่นะครับแต่เสียดาย
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
เสียดายมีดอกแล้วนะครับมีดอกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ทำจำนวนแล้วกันเนาะเอามาให้ชมกันนะครับตัวนี้คือสำหรับคนที่มี baby มิ่งมงคลแต่ว่ายังมองไม่ออกว่าตอนโตมิ่งมงคลเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับใครที่อยากเก็บสะสมก็แนะนำเลยนะครับว่า แนะนำเนี่ยต้นเนี้ยมิ่งมงคลเป็นไม้ชื่อมงคลด้วยนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นไม้ที่งดงามจริงๆตื่นเช้ามาแล้วก็ชมใบเขานะครับเนี่ยสวยไหมนะครับนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวจำนวนพอใกล้แบ่งแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งให้กันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็วันนี้จะพามาชมบอนนะครับนี่ที่เรา ที่เรา โอ้ย ปลาคาร์ฟของผม นี่พอเขาจะใกล้ ใกล้แตกฝักแล้วนะครับนี่เจ้าวังเนี่ยเห็นไหมสวยไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวเจ้าวังใกล้แตกฝักแล้วน่าจะไม่เกินสัปดาห์นี้รับรอง ปุ้มแน่นอนนะครับอ๋อใครที่สนใจแล้วก็อยากจับจองเมล็ดชุดนี้นะครับก็สามารถทักมาจองได้ก่อนแต่ราคาเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้คุยกันในเพจแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องมาหารออกจากจำนวนด้วยนะครับว่าเราจะแบ่งกันเท่าไหร่แต่ว่าสวนคุณกวางเราอย่างที่บอกครับว่าเราแบ่งไม่แพงแน่นอนนะครับแล้วก็มิตรภาพกันเองกันเองนะครับ ส่วน เอ่อบอนสีสวยๆนี่ราชาวดีของเราว้าวน้องราชาวดีเริ่มโตแล้วเห็นไหมสวยไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นะครับ ก็ราชาวดีก็จะมีจะมีต้นลูกอยู่อีกต้นหนึ่งที่เราแยกหน่อไว้นะครับแต่ก็เดี๋ยวเอ่อไม่ไม่ได้อยู่ในในนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจลูกก็ ทักมาสอบถามลูกของราชาวดีได้นะครับก็น่าจะว่างอีกต้นหนึ่งมั้งนะครับก็ราคาเดี๋ยวไปดูหน้าก่อนเพราะผมยังไม่เห็นนะครับว่าตอนนี้หน้าเขาเป็นยังไงเพราะเพิ่งแยกไปไว้ว่าตอนนี้เติบโตและแข็งแรงแค่ไหนนะครับนี่สวยไหมราชาวดี
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นออกสีแบบว่าหวานๆนะครับประมาณนั้นส่วนเจ้าวังก็จะเป็นแบบปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนะครับ สวยเนาะส่วนโอ้นี่นี่นี่มาดูต้นนี้ครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อบอน ที่เรา จำเอ่อเหมือนกับว่าแอดมินคุณกวางแบ่งลูกของต้นนี้ไปเยอะมากเลยใช่ไหมเจริญรัตน์นะครับนี่ก็เวลาเขาออกดอกเขาก็ต้นไม้มันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เหมือนกับแบบว่าคุณแม่เมื่อท้องแล้วนะครับความโทรมก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเอาพลังทั้งหมดมาให้กับลูกนะครับนี่จริงๆเจริญรัตน์เป็นไม้ที่สวยมากนะครับเหมือนกับทางเอ่อ channel เราเอาขึ้นไว้ให้ชมกันนะครับตอนนี้เขาก็ผสมติดแล้วแล้วก็อีกไม่นานน่าจะใกล้ที่จะแตกฝักแล้วด้วยนะครับก็ใครอยากได้เอ่อ ลูกๆชุดนี้ก็เดี๋ยวทักทายกันมาได้นะครับจับจองกันไว้ได้เลยนะครับแต่ผมก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้จำนวนเยอะเท่าไหร่เจริญรัตน์เป็นไม้ที่สวยมากเห็นไหมด่างสวยเนาะ นะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
เจริญรัตน์เป็นบอนที่มีสีสีครบทุกสีเหมือนกันนะครับทั้งเขียวขาวเหลืองชมพูนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดชมพูสวยๆมากๆเลยนะครับจริงๆเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เป็นเหลืองนะเขียวอ่อน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้มาแบ่งปันกันเนาะ นี่โอ้ย
ต้นนี้สวยมากเลยค่ะพี่ต้น
ใช่ต้นไหนครับ
นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เหรอ โอ้ยนี่เป็นลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้มีลูกไม้เห็นไหมครับ
เป็นลูกด้วยนะ สวยมากๆค่ะพี่ต้น
โอ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะตั้งชื่อชื่อเป็นของตัวเองแล้วทำจำนวนก่อนนะครับสวยเนาะ เป็นใบกลมนะครับเป็นบอนใบกลมนะครับ
สวยมากๆค่ะ น้องเป็นใบมันๆเนี่ยค่ะพี่ต้น
เป็นใบใบมันมันภาษาอีสานคือใบเหลื่อมๆมาไหมใบเหลื่อมๆนะครับ <laughs> ก็ต้นนี้ก็มีมีหน่ออยู่หน่อหนึ่งมั้งถ้าใครอยากได้เดี๋ยวก็แยกให้นะครับก็ทักทายกันเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับบอกว่าอยากได้ลูกของลูกไม้ใบกลมอ่าเดี๋ยวผมก็จะแบ่งให้นะครับ นี่โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับนี่ คืออย่างที่บอกว่า สวนเรานี่เป็นสวนที่คลั่งไคล้บอนใบกลมมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นเจ้าปอแก้วเห็นไหม สวยไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวเลยนะครับแล้วก็เจ้าปอแก้วที่สวนแบ่งไปเยอะเยอะพอสมควรนะครับก็ ค่อนข้างที่จะบอนเป็นบอนใบกลมที่สวยงามแล้วก็ราคายัง ยัง ยังจับต้องได้แหละไม่แพงเกินไปละตอนนี้นะครับก็ทางสวนคุณกวางเองก็แบ่งปันแบบราคาสมาชิกนี่อย่างต้นนี้ของเรานะครับเนี่ยคุณแม่ของเราเนี่ยต้นเนี้ย นี่เขาก็ฟอร์มแบบกำลังสวยงามมากเลยนะครับก็ใครสนใจอยากได้ลูกของเจ้าปอแก้วก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะครับแต่ว่าก็เหลือไม่เยอะประมาณทักต้นสองต้นนะครับส่วนราคาก็ทักมาถามที่เพจสวนคุณกวางเนาะดูว่าเราจะแบ่งกันได้เท่าไหร่เพราะเอ่อ baby เลย baby แล้วก็เป็นไซส์ตั้งแม่เนี่ยก็จะเป็นราคาที่ up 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 ตามลำดับขึ้นไปนะครับแต่ว่าสวนคุณกวางอย่างที่บอกครับไม่มีค่าส่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าส่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ให้ชมไม้เนาะให้ชมไม้กันแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในวัน ช่วงเช้าๆตื่นมาดูบอนสีนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นต้นอะไรมาให้ชมกันสำหรับ อี พี หน้าลาไปแล้วกับเจ้าปอแก้วนะครับที่บอกได้เลยว่าจึ้งมากๆแล้วก็นี่เลยมิ่งมงคลนี่สวยไหมครับต้นใหญ่มากถือไม่ได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ